หลังจากที่มีการอนุญาตให้ประชาชนสามารถใช้ชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หรือ Rapid Antigen Test Kit ได้เองนั้น ออ ยอขอแนะนำการใช้และข้อควรระวังเพื่อจะใช้งานได้อย่างถูกต้อง ชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สามารถหาซื้อมาใช้เองนั้น ต้องได้รับการอนุญาตจาก ออ ยอ สามารถตรวจสอบรายชื่อชุดตรวจที่ได้รับอนุญาตได้ทางเว็บไซต์กองควบคุมเครื่องมือแพทย์ โดยคลิกที่แบนเนอร์ชุดตรวจโควิด สิบเก้า ที่ ออ ยอ อนุญาต จากนั้นให้คลิกรายชื่อชุดตรวจสำหรับใช้โดยประชาชนทั่วไป และเลื่อนดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาต พร้อมทั้งสามารถคลิกลิงก์เพื่อดูวิดีโอขั้นตอนการใช้งาน โดยชุดตรวจประเภทนี้จะจำหน่ายในสถานพยาบาล หน่วยงานของรัฐ และร้านขายยาที่มีเภสัชกรเท่านั้น ชุดทดสอบจะประกอบไปด้วย คู่มือหรือเอกสารกำกับการใช้งาน ตลับทดสอบหาเชื้อโควิด สิบเก้า หลอดใส่น้ำยาสกัดเชื้อและฝาหลอดหยด การเก็บตัวอย่างหรือไม้สวอป สำหรับวิธีเก็บตัวอย่างจะเก็บจากโพรงจมูกหรือน้ำลาย ซึ่งผู้ใช้ควรศึกษารายละเอียดขั้นตอนวิธีการทดสอบ การแปลผลจากคู่มือหรือเอกสารกำกับก่อนเริ่มทำการทดสอบ ซึ่งการเก็บตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้ผลการทดสอบผิดพลาดได้ ข้อควรระวัง ต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่กำหนดก่อนนำมาใช้งาน ตรวจสอบวันหมดอายุ เตรียมพื้นที่สำหรับใช้ทดสอบให้สะอาด อย่าเปิดหรือฉีกซองที่บรรจุตลับทดสอบจนกว่าจะเริ่มทำการทดสอบ อ่านผลตามเวลาที่กำหนด เพราะการอ่านผลเร็วหรือช้าเกินไป อาจเกิดความผิดพลาดได้ ไม่นำอุปกรณ์หรือตลับทดสอบมาใช้ซ้ำ นำชุดทดสอบที่ทดสอบแล้วพร้อมอุปกรณ์ แช่น้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วแยกใส่ถุงปิดให้มิดชิด ทิ้งลงถังขยะติดเชื้อ ล้างมือให้สะอาดภายหลังทำการทดสอบ กรณีผลทดสอบเป็นบวก ให้แจ้งหน่วยบริการสุขภาพใกล้บ้านที่ติดต่อได้ แยกกักตัวออกจากผู้อื่น และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สังเกตอาการ วัดอุณหภูมิ ถ้ามีอาการให้ติดต่อขอเข้ารับการรักษา แจ้งผู้ใกล้ชิดให้ทราบความเสี่ยงจากการสัมผัส กรณีผลทดสอบเป็นลบ หากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง อาจอยู่ในระยะฟักตัว ควรทำการแยกกักตัว และทดสอบซ้ำภายใน สามถึงห้า วัน ชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ประชาชนสามารถใช้เองได้นั้น ช่วยเพิ่มความสะดวกในการคัดกรองผู้ติดเชื้อ แต่หากผลทดสอบออกมาเป็นลบ ก็ขออย่าให้ชะล่าใจ เพราะเชื้ออาจอยู่ในช่วงระยะฟักตัว หากรู้ตัวว่ามีความเสี่ยงควรแยกกักตัว และปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด เพื่อลดโอกาสในการแพร่เชื้อสู่คนรอบข้างต่อไป ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา